วิธีการทำน้ำจิ้มอเนกประสงค์ทำน้ำจิ้มแบบนี้ เก็บเอาไว้ใช้ในครัวเรือนง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลย สามารถทำน้ำจิ้มได้หลากหลายแบบเลยค่ะ สวัสดีค่ะ Papeega Channel ค่ะ วันนี้มีสูตรวิธีการทำน้ำจิ้มอเนกประสงค์มาฝากเพื่อนๆกันนะคะ เก็บไว้ใช้ค่ะที่บ้านได้เลยง่ายๆนะคะ เวลาเพื่อนๆจะทำของทอดค่ะ ก็นำน้ำจิ้มสูตรนี้ค่ะ มาจิ้มได้เลยนะคะ เพิ่มเติมลงไปค่ะ ด้านขวามือนะคะ จะเป็นน้ำจิ้มบ๊วยค่ะ ด้านซ้ายมือจะเป็นน้ำจิ้มของทอดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทอดมันลูกชิ้นทอดนะคะ ใช้น้ำจิ้มตัวนี้ได้เลยค่ะ วิธีการทำน้ำจิ้มอเนกประสงค์ค่ะ ก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ วัตถุดิบค่ะที่ทำในน้ำจิ้มอเนกประสงค์นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย น้ำตาลทรายค่ะ สองร้อยกรัมนะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ สองร้อยกรัมค่ะ ขั้นตอนการทำค่ะ ก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ให้เพื่อนๆค่ะ หาหม้อมาหนึ่งใบนะคะ จากนั้นค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะ ทำการคนให้น้ำตาลนะคะ ละลายค่ะ การทำน้ำจิ้มอเนกประสงค์นะคะ เพื่อนๆสามารถเก็บไว้ใช้ได้นานเลยค่ะ จากนั้นค่ะ ให้ทำการเติมเกลือป่นลงไปด้วยนะคะ สักประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ทำการคนต่อค่ะ การทำน้ำจิ้มเองนะคะ ก็จะทำให้รสชาติของอาหารของเราค่ะ ดีขึ้นเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ หลังจากคนนะคะ มันก็เริ่มจะละลายหมดแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้นำมาตั้งไฟนะคะ ระดับไฟที่ใช้ค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ แล้วก็ทำการเคี่ยวค่ะ จนกว่าน้ำจิ้มของเรานะคะ มันจะเหนียวขึ้นค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้มันยังไม่เหนียวค่ะ เพื่อนๆสังเกตดูก่อนนะคะ แล้วก็ตั้งไฟไว้เลยค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ แล้วก็ทำการคนอยู่เรื่อยๆค่ะ วิธีการนี้นะคะ จะทำให้น้ำจิ้มของเราค่ะ เก็บไว้ใช้ได้นานเลยค่ะ วันไหนเพื่อนๆค่ะ ทอดของทอดนะคะ ก็ใช้น้ำจิ้มตัวนี้ค่ะ ใส่พริกใส่กระเทียมค่ะ เพิ่มเติมลงไปนะคะ ก็ได้น้ำจิ้มแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้ค่ะจะมีวิธีการทำน้ำจิ้มบ๊วยนะคะ พอดีว่าเย็นนี้ค่ะจะทำปอเปี๊ยะทอดค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่น้ำ จิ้มนะคะ มันเดือดแล้วค่ะ ก็ ลดระดับไฟลงอีกค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ในการเคี่ยวต่อค่ะ เพื่อให้มันเหนียวนะคะ แล้วก็ท้ายคลิปในวันนี้ค่ะปาจะทำน้ำจิ้มบ๊วยนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ แต่ถ้าเพื่อนคนไหนค่ะ จะเอาไปจิ้มกับ ลูกชิ้นทอดนะคะ ทอดมัน หรือของทอดต่างๆค่ะ สามารถเพิ่มเติมนะคะ กระเทียมแล้วก็พริกสดลงไปได้ค่ะ เราก็จะได้น้ำจิ้มแสนอร่อยของเราแล้วนะคะ น้ำจิ้มของทอดค่ะ ถ้าทำนะคะ แล้วก็ปั่นพริกกับกระเทียมใส่ลงไป สดๆอะค่ะ มันจะรสชาติหอมแล้วก็อร่อยกว่านะคะ นี่ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ น้ำจิ้มของเราค่ะ มันเริ่มเหนียวขึ้นบ้างแล้วนะคะ เพื่อนๆต้องเผื่อค่ะ ว่าเดี๋ยวพอมันเย็นตัวลงค่ะ มันจะเหนียวเพิ่มขึ้นกว่านี้อีกนะคะ นี่ค่ะ สังเกตค่ะ พอมันเริ่มหนืดๆเหนียวๆนะคะ เพื่อนๆก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ จากนั้นพักทิ้งไว้ให้เย็นตัวค่ะ นี่ค่ะ หลังจากทิ้งไว้ให้เย็นตัวนะคะ มันจะเหนียวแบบนี้เลยค่ะ น้ำจิ้มนะคะ ที่เราทำการทำวันนี้ค่ะ สารพัดประโยชน์เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปจิ้มกับอะไรก็ได้ค่ะ ที่เป็นของทอดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มวันนี้ค่ะ ที่ปาทำนะคะ ปาจะ ทำน้ำจิ้มบ๊วยค่ะ ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่เหลือค่ะ ก็จะเก็บไว้ใช้ค่ะ ทำน้ำจิ้มอย่างอื่นได้เลยนะคะ ขั้นตอนการทำน้ำจิ้มบ๊วยค่ะ ก็ ให้เตรียมบ๊วยเพิ่มนะคะ อันนี้ก็เป็นบ๊วยดองค่ะ บ๊วยตัวนี้นะคะ เพื่อนๆก็ซื้อติดบ้านไว้ก็ได้ค่ะ สามารถทำน้ำบ๊วยก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ตักบ๊วยลงมาค่ะ หนึ่งเม็ด แล้วก็ตักน้ำบ๊วยออกมานะคะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ สักประมาณนี้ แล้วก็ในตัวเนื้อบ๊วยค่ะ มันจะมีเม็ดนะคะ เพื่อนๆก็ตัด เม็ดออกค่ะ แล้วก็ทำการบี้บ๊วยนะคะ ให้มันละเอียดละเอียดเลยค่ะ มันจะได้หอมนะคะ น้ำจิ้มบ๊วยค่ะ สามารถเอาไปจิ้มหอยจ้อก็ได้นะคะ อร่อยแล้วก็เด็ดมากๆเลยค่ะ ถ้าเราทำน้ำจิ้มเองนะคะ รับรองเลยว่าเมนูที่เราทำค่ะ มันจะอร่อยเพิ่มขึ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ หลังจากเราบี้บ๊วยเสร็จแล้วนะคะ ก็ นำน้ำจิ้มค่ะที่เราทำเนี่ย ใส่ลงไปเลยค่ะ ที่เหลือเราก็สามารถเก็บไว้ค่ะ ทำน้ำจิ้มอย่างอื่นได้เลยนะคะ น้ำจิ้มทอดมันน้ำจิ้มลูกชิ้นทอด น้ำจิ้มของทอดค่ะ ใช้น้ำจิ้มตัวนี้เลย ปั่นพริกกระเทียมใส่ลงไป ก็จะได้น้ำจิ้มแล้วค่ะ บ๊วยหนึ่งเม็ดค่ะ ปาจะใส่ น้ำจิ้มนะคะ สองทัพพีค่ะ ใส่น้ำจิ้มลงไปแล้วนะคะ ก็ทำการคนค่ะ ให้บ๊วยกับน้ำจิ้มของเรานะคะ มันเข้ากันค่ะ นี่ค่ะ แล้วถ้าเกิดจะจิ้มกับทอดมันนะคะ หรือว่าลูกชิ้นค่ะ ก็ ปั่นพริกกับกระเทียมค่ะ ใส่ลงไปนะคะ อันนี้คือน้ำจิ้มทอดมันค่ะ นี่ค่ะ ส่วนน้ำจิ้มที่เหลือนะคะ ที่ยังไม่ได้ทำอะไรค่ะ ยังไม่ได้ใส่บ๊วย ยังไม่ได้ใส่พริกนะคะ เพื่อนๆก็หาภาชนะแก้วค่ะ ใส่เก็บไว้ค่ะ ใช้ได้นานเลยนะคะ นี่ค่ะ หลังจากใส่ภาชนะเสร็จแล้วค่ะ ก็ปิดฝานะคะ ให้มิดชิดเลยค่ะ เก็บไว้ใช้ได้นานเลยนะคะ วันไหนเพื่อนๆจะทำของทอดค่ะ ก็เอาเอาตัวนี้ค่ะ มาทำเป็นน้ำจิ้มได้เลยนะคะ สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องไปหาซื้อนะคะ ทำเองค่ะ อร่อยแล้วก็สะดวกง่ายๆที่บ้านเลยค่ะ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการทำน้ำจิ้มอเนกประสงค์นะคะ จากช่อง papeega Channel ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่อง papeega Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ